เอา เอา อุ๊ย นั่น นั่น โอ้ ใหญ่เติบบักนี่ คล้ายๆ กับปลาหลาดพี่น้อง โอ้ แม่นปลาหยังบาด โอ้ บรรยากาศยามแลง ปลาแขยงปลาก่าพี่น้อง บรรยากาศยามแลงก็ประมาณนี้ ตกปลาคือเก่า น้ำไหลแฮงพี่น้อง เป็นเกลียวคลื่นเลย อยู่กลางๆ แฮงนัก ตรงนี้ท่วมเบิด ตรงที่เฮาเคยมาตก ท่วมหมดแล้ว ท่วมฝั่งละ คาดว่าอีกวันสองวัน ถ้าพายุบ่เข้า ก็น่าจะลด มีหม่องหย่อนเลยพี่น้อง ลองนี้ก่อนดู หมายเดิมครับพี่น้อง คือจำบ่ได้ดอกคลิปที่แล้ว เดี๋ยวเฮาก็ใส่เดือน เอา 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 กาน้อย กาน้อย ของ มา ขึ้นมา เฮ้ย พี่น้อง โอ้ บ่น้อยปานใด เอา ของไว้น้ำเรือ บัดซะก่อน ของไว้น้ำเรือ มันบ่ฟื้นอยู่ น้ำเลิกโพด ไปสิขึ้นฮอดคนมันก็เมื่อยแล้ว น้ำเลิกเลิก บ่ว่าเกือบสุดเลยสุด สาย เอา นั่น ก็ เดียวกัน พี่น้อง ไม่ได้เอากุ้งมาลอง กุ้งอาจจะไวกันนี่อยู่ น้ำยุก นั่น นั่น โอ้ใหญ่เติบบักไง พี่น้อง แต้มที่สาม มาละ ถ้ากินกินเลิกเลยได้ โอ้ตัวนี้ใหญ่ <laughs> ว่าใหญ่ ดึงคือทรงตัวใหญ่ ช่วงจังหวะที่ลุงอยู่ กับที่หย่อนใกล้โหด เอา วิ หัวตะกับเพราะว่า พอกินก็เอาพี่น้องบ่พอกินเขาก็ปล่อย ปลาตัวเก่ามั้งเนี่ย รุ่นนี้ ได้หลายแล้วพี่น้อง มีแต่ตัวน้อยๆ เอาวะ เอา ลูกแม่เดียว ลูกแม่เดียวเบิดเอาโลด เอา กล้ากินไว้ปากกา สองเทื่อสามเทื่อสองเทื่อแล้ว บ่ได้จังหวะมันพี่น้อง น่าจะเหงื่อร้อน เสียบเหงื่อใหม่ ที่เดือนก็ตายแล้ว ขุดไว้แต่พูดก่อนฝนตกอีก ดีนะที่ฝนตก มันบ่ร้อนก็เลยว่าตาย อยู่ในห้อง ก็ถัง ใส่ถังไว้ในห้อง เอ้า ใครเนี่ยตัวนี้ หลายละ หน้าบไก่บาดพี่น้อง พายเรือสู้น้ำไหลบ่ได้ เขาจะขึ้นไปสูงก็บ่ได้ ทุกฟาว ทุกฟรี เอา ฟรีบาท ตัวนี้ใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ยของเนี่ย โอ้ ก็ใครก็หมูอยู่ ตัวนี้น้อยมันจะดึงรีบลงรถ ปลาตัวใหญ่มันจะค่อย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 ลง มันใหญ่ตอนนี้นี่ รุ่นนี้คือขยงวะขยงพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ขาง ของ ฮะ ดูหลุดละหลุดลงเหือ ตกปลาน้อยสนุกดีพี่น้อง มันบ่รอ ลงไปตอดกินเลยขยงอีกแล้ว ของโปรดของเรา มาละ เอา สองแต้ม จะแยง บรรยากาศดีพี่น้อง น้ำสงครามไหลลิ่ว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  เอาคือหลาดแท้ล่ะคือประหลาดแท้ คล้ายๆกับประหลาดพี่น้อง โอ้ แม่นปลาหยังบ่า เอารุ่นหมูเนาะ บ่อยากขึ้นสู้อยู่เด้ เกี่ยวเด้อคนนี้ โอ้ปลากา คือกาใหญ่เติบอยู่ กินกืน ตายปลาตัวนี้ สายยาวๆ เกือบสุดเอา นั่น รุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋ว หมายนี้ ลุงสิมาอีกช่วงน้ำลง น่าจะใหญ่ <coughs> นั่นนั่นนั่น เอา กาใหญ่พี่น้อง บ่ใหญ่ดอกรุ่นกลางๆเนี่ยหักติด ติดไหม ดึงซะก่อน โอ้ยังติดอยู่ ยังได้ โอ้ ดีก็ดึงลงไปขยงเนาะ ขยอไปแล้วพี่น้อง ขยงบ่ ก่าน้อย สู้อยู่ ก่า โอ้ โอ้ ก่าใหญ่เลยพี่น้อง ลึกขนาด ปลาแขกไหม ปลาก่า เฮ้ย เบ็ดเกือบหักพี่น้อง ปลาก่าปลาแข็ง ไปพี่น้อง เก็บปลาดู พี่น้อง ผลงานเฮามื้อนี้ 20 เกือบ 20 นะครับ ปลาใหญ่สองตัว ปนกัน ขยง อ๋อ จุดเดียวพี่น้อง บ่ได้ย้ายเลย ไปกลับบ้าน เดินเฮา มันเดินนะ ไม่เดิน บ่ได้มาหลายมื้อ ตั้งแต่แบตลุงแตกพุ้นละ เกือบอาทิตย์เลยล่ะ มีคลิปสุดท้ายนี่แบตแตก สั่งแบตบาด สั่งแบตก็ประมาณจัก 3 วัน โอ้ ปลาหยัง ปลาหยัง สั่งแบตก็ประมาณจัก 3 วัน มาถึง แล้ววันที่ 3 ลุงสั่งไปสามก้อน ก้อนละ 800 กว่าบาท เกือบ 900 แล้ว 890 อันนี้บ้าน คนเล่นน้ำ น้ำไหลแรง พี่น้อง ลุงบ่กล้าไปไกล พายขึ้นแย่เลย โอ้ เราต้องข้ามฝั่งนั้น